สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเก๋อีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Tamchai chan วันนี้เก๋จะพาทุกคนไปเที่ยวคอนเสิร์ต ที่ผับสวิตกันนะคะ เพราะวันนี้มีนักร้องชื่อ Onyx มาจากอเมริกา เราก็เลยนัดกับเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวกันคืนนี้นะคะ ทุกคน คือก่อนอื่นเราจะเล่าให้ฟังว่าผับที่นี่อาจจะไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนเธคอะไรพวกเนี้ยมันจะเปิดทุกวันเนาะแต่ที่นี่ไม่นะทุกคนที่นี่จะเปิดเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์เท่านั้น จะมีบางที่ที่ว่าเปิดวันพฤหัสแต่ส่วนน้อยมาก ส่วนมากแล้วจะเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์ผับที่นี่จะไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนบ้านเราเขาเปิดกันเราก็ไม่รู้นะเปิดกี่โมง แต่เลิกประมาณตี 2ตี 3เนาะ แต่ที่นี่ไม่นะทุกคนที่นี่เขาเริ่มกันตั้งแต่5 ทุ่มครึ่ง ส่วนมากคนก็จะเข้าผับเข้าเธคกันประมาณ6เที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งประมาณนี้แล้วผับกับเธคก็จะเปิดถึงประมาณตี 5แล้วมีบางที่อ่ะเปิดถึง6 โมงเช้าแล้วทุกคน วันนี้เก๋กับเพื่อนก็คิดว่าประมาณ6 โมงเช้ากลับบ้าน <laughs> แล้ววันเนี้ยเขามีคอนเสิร์ต hip hop เราก็เลยว่าเราจะไปเที่ยวกันแต่ตามไปดูว่าจะมันไหมทุกคน เราจะขึ้นรถเมล์ไปกัน ไปกันเลยไปดูกัน ขอเวลาไปแต่งตัวกันนะคะ
มารอรถเมย์ไม่มีคนเลยทุกคน ประมาณตอนนี้อยู่4 ทุ่มครึ่งรอรถเมย์ไปในเมืองกัน แต่ละคน <laughs> ขึ้นรถเมย์
Ah, shit.
อันดี้ไปไหน
48.
<laughs> พาอันดี้นานแล้วไม่ได้เที่ยวทุกคนพาอันดี้ออกไปเที่ยวดูในเมืองเขาอยู่เนี่ย เมื่อกี้ขึ้นรถเมล์มาถึงในเมืองไปข้างหน้ากันต่อ ดู นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่ทุกคน เนี่ย เราก็จะไปเที่ยวกัน ดูคนเราต่อแถวนี่ก็เป็นผับดู
Pop it like it's hot. Got the rollie on my arm and I'm born shine. I'm a nice dude. It's a nice
ทุกคนข้างในคนเยอะมากๆ คนเยอะมากๆวันนี้คอนเสิร์ตมันมากๆเลย วันเกิดเขานะคะ Happy birthday.